สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับภูบ่าวญ้ออีกแล้วครับผม บรรยากาศยามค่ำครับผม ทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆ ของวันที่ 27 ของมื้อนี้แหละครับผม บรรยากาศเย็นสบาย อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับผม ก็ถ่ายเบิ่งบ่ได้เนาะครับเนาะ ถ่ายมันมืด พอดีอยู่ท่งนา ท่งนา พอดีมื้อนี้ก็มันมีประเด็น ประเด็นร้อนเนาะครับเนาะ ผมก็บ่ได้ว่าสิลงคลิปเด้ครับเด้ บ่ได้ว่าสิอัดคลิปอัดหยังดอกมื้อนี้ ว่าสิอัดคลิปมื้ออื่น ว่าสิถ่ายตอนขายยางซั้นดอกว่า ขายยาง แต่ว่ามันมีประเด็นขึ้นมา มื้อนี้ผมก็ขายยางไปสวนหนึ่ง ขายยางไปสวนหนึ่งก็ได้ 4,900 ได้ 4,900 4,900 กว่าๆ นี่แหละครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายบิลให้เบิ่งล่ะ 4,900 กว่าๆ ก็แบ่งกับเจ้าของสวนไปแล้วก็ได้ 2,400 2,400 เท่าใดบุ ผมก็จำบ่ได้แล้ว ก็มันมีประเด็นเรื่องเก็บ ผมขายยางมื้อนี้ เก็บยางอยู่ดีๆ เจ้าของสวนเลยมาบอกว่า มีคน ญาติผมนี่แหละ ไปถามเพิ่น ถามเจ้าของสวนน่ะว่า ผมนี่ เจ้าขายไร่ขายนาบ่ เจ้าขายไร่ขายนาบ่ ญาติผมไปถามเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าอย่าสิไปเว้าให้ไผฟังเด้อ เพิ่นก็ย้านเขาว่าให้เพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันสิ่งที่ผมอยากสิเว้าไปดังต่อไปนี้ เดี๋ยวผมสิเว้า เว้าตรงๆ เลย ผมลงคลิปนี้ไป ผมก็อยากบอกให้เขาฮู้ว่า เป็นหยัง เป็นหยังจั่งมักมายุ่งเรื่องของกูแท้วะ ฮะ อยากฮู้เป็นหยังคือบ่ถามกูตรงๆ เลย ไปถามคนอื่นเฮ็ดหยัง ไปถามคนอื่นเฮ็ดหยัง อยากฮู้ถามกูมาเลย เห็นหน้ากูเกือบทุกมื้อ บ่ถาม ไปถามคนอื่น อยากฮู้หาสิแตกหยัง ฮะ อยากฮู้หาสิแตกหยัง กูก็บ่เข้าใจคือกัน ยุ่งคักยุ่งเรื่องของกูนี่ เป็นหยังจั่งมักมายุ่งเรื่องของกู กูก็บ่เข้าใจ ทั้งที่กูบ่เคยอยากยุ่งเรื่องของพวกมึงเลย เรื่องของพวกมึงกูบ่เคยอยากยุ่งเลย แต่ว่ามักยุ่งเรื่องของกู เสือกเรื่องของกู ไปถามเขาเฮ็ดหยัง คือบ่ถามกูเลย กูยังไว้หน้าเดะนี่ กูแค่อัดคลิปนี่ กูยังไว้หน้า อย่าให้กูหมดความศรัทธา อย่าให้คนอย่างกูหมดความศรัทธา คันกูหมดความศรัทธาไผแล้ว มันสิอยู่ยาก กูบ่คืออ้ายกูเดะ กูบ่คือพี่น้องทุกคน กูบอกให้เลย ฮู้อยู่แล้วว่านิสัยกูเป็นจั่งใด แต่พวกมึงก็ยังอยากยุ่งเรื่องของกูนัก อยากยุ่งคักหลายเรื่องของกูนี่ ไปถามคนนั้นคนนี้ กูอยากขายนาบ่ อยากจั่งซั้นจั่งซี้บ่ ยุ่งคักแท้เรื่องของกูมันเป็นจั่งใดวะ กูก็บ่เข้าใจเลย เอาเวลาไปยุ่งเรื่องของเจ้าของ ไปคิดเรื่องของเจ้าของ เป็นหยังมาคิดเรื่องของคนอื่น เขาสิเฮ็ดหยังมันเรื่องของเขา กูบอกหลายเทื่อแล้ว เวลานินทาผู้ใดน่ะ เวลาเขาเว้ากลับแล้ว มึงรับให้ได้ก็แล้วกัน กูเป็นคนตรงๆ เด้ กูเว้า เว้าต่อหน้าเด้ ฮู้อยู่แล้วว่ากูเป็นคนนิสัยจั่งใด กูบ่ยอมไผเด้ กูเป็นคนที่บ่เคยยอมไผอยู่แล้ว ยุ่งเรื่องของกูอะ กูยังสิให้อภัยอยู่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย คันกูยังได้ยินอีก รับรอง อยู่ยาก กูบอกให้เลย อยู่ยาก กูบ่เคยยุ่งเรื่องของผู้ใด กูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของกู บ่เคยอยากยุ่งเรื่องของไผเลย แต่เป็นหยังพวกมึงคือมาอยากยุ่งเรื่องของกูแท้ กูก็บ่เข้าใจคือกัน กูมันคนบ่ดี กูฮู้อยู่แล้วว่ากูคนบ่ดี แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของกู ดีบ่ดีมันก็เรื่องของกู กูอยู่ของกู กูบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้พวกมึงเลย คันกูไปสร้างความเดือดร้อนให้พวกมึง พวกมึงค่อยมาว่ากู แต่นี่กูบ่เคยสร้างความเดือดร้อนเลย กูก็อยู่ของกู หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เลี้ยงครอบครัวกู แต่ยามกูเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ แทนที่กูสิได้พักผ่อนจั่งซี้ล่ะ กูสิได้นอน กูก็ต้องมาหยิบโทรศัพท์มา ต้องมาอัดคลิป เมื่อกี้นี่กูโทรไปหาอ้ายกูแล้ว โทรไปหาอ้ายกู ว่าอ้ายกูบ่เป็นคนบอกให้พวกมึงไปถามเขา ถามว่ากูอยากขายไร่ขายนาบ่ เป็นหยังคือเว้าจั่งซั้น อยากรู้คือบ่ถามกู ไปถามคนอื่นเฮ็ดหยัง ถามกูตรงๆเลย อยากรู้ถามกูตรงๆ รู้ออกจากปากกูนี่ดีกว่ารู้จากคนอื่นตั่ว เมื่อกี้กูก็โทรหาอ้ายกู วางไปเมื่อกี้ อ้ายกูก็บอกว่าบ่ต้องคิดหลาย บ่ได้เฮ็ดก็อยู่ซื่อ มันก็บอกว่าเจ็บหัว แต่ว่ากูอยู่ซื่อบ่ได้ กูเป็นคนดื้อรั้น กูอยู่ซื่อบ่ได้ กูชนอย่างเดียวอะ กูบอกเลย ใหญ่กว่าสูกูก็ซนมาแล้ว กูบอกแล้วว่าคนที่ยุ่งเรื่องของกูนะ จบบ่สวยดอก บ่มีไผจบสวย อยากแก่งเท้ามาหาเสี้ยนเองเนาะ หยอกหมา หมามันก็เลียปากจั่งซี้ล่ะ เล่นกับหมา หมามันเลียปาก มันบ่เลียธรรมดาเด้ หมาตัวนี้อะ หมาตัวนี้มันกัดก็เก่งเด้ แล้วมันกัดอีหลีเด้ มันบ่ได้เห่าซื่อ หมาตัวนี้อะ กูบอกให้เลย นี่แหละโทษฐานที่มายุ่งเรื่องของกู คลิปนี้สิเป็นคลิปเตือนครั้งสุดท้าย กูเตือนในคลิปนี่ดี คันกูไปเว้าต่อหน้า มันสิรับบ่ได้ มันสิเฮ็ดหน้าบ่ถูก ปกติแล้วอะ กูบ่ปล่อยดอก แต่ว่านี่อ้ายกูขอไว้ กูเลยเฮ็ดได้ส่ำนี้ ฝากไว้ให้คิด คิดแล้วก็จงปฏิบัติตาม คันยังบ่ปฏิบัติตาม มึงเจอกูแท้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ